อุ๊ยอุ๊ยมันมา จบแล้วชีวิต Sea of Solitude นะฮะ ในรายการลูกชิ้นโลกเกมมิ่งนะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นเกมนี้กัน ซึ่ง Sea of Solitude เนี่ยเป็นเกมเป็นผลงานจาก คนที่มีอารมณ์ภาวะโรคซึมเศร้านะครับ ก็ประมาณว่าเกมนี้จะบรรยายอารมณ์ของเขาว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยอารมณ์มันเป็นยังไงนะฮะคำว่า solitude นะครับเป็นคำนาม เท่ากับคำว่า loneliness นะฮะแปลว่าความอ้างว้างความโดดเดี่ยวความสันโดษเดียวดายให้แปลก็ไปอาจจะแปลว่าท้องทะเลแห่งความว่างเปล่าความสันโดษอะไรเงี้ยท้องทะเลแห่งความเดียวดายครับโอเคมาเริ่มกันเลย ก็เป็นเมืองแล้วก็มีน้ำท่วมแล้วก็มีตัวอะไรสักอย่าง
I'm still trying to piece it together,
ฉันพยายามที่จะ ให้ค่า
but I can't.
มันด้วยกันแต่ว่าฉันไม่สามารถ
I'm completely torn apart.
ทำเติมเต็ม
I have family,
สิ่งที่หายไป ได้
I have friends,
ฉันมี ครอบครัวฉันมี
and yet here I am,
เพื่อน แต่ว่าฉันยังอยู่ที่นี่
feeling lonely
รู้สึกเปลี่ยวเปล่าเปลี่ยว
again.
อีกครั้ง
What is wrong with me?
มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
I'm so tired of it. So damn tired.
ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเหนื่อยที่สุด
There must be a way out of here. I want to change it.
ฉันต้องออกจากที่นี่ ฉันต้องเปลี่ยนแปลงมันให้ได้
Change me!
เปลี่ยนแปลงฉันทีโอเคนะฮะก็มาเริ่มกันเลยเรามาเปลี่ยนแปลงเคกันดีกว่า นี่ก็เห็นเคนอนอยู่ในเรือนะครับ แล้วก็ใส่เป้เรืองแสงเรืองแสง เค เคตื่นนะเค ฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยตื่นแล้วนะครับ น้องเคของเรา
Where am I? And why is it so dark?
ที่ไหนเนี่ย ทำไมมืดจังเลย
A light! Maybe I'm not alone after all.
นั่นมันแสงนี่ นะ บางทีฉันอาจจะไม่โดดเดี่ยวที่นี่ก็ได้นะ ไม่โดดเดี่ยวไป ทีเดียวนะครับ
They might need help. I should get closer.
พวกเขาจะต้องการความช่วยเหลือฉันต้องเข้าไปใกล้กว่านี้โอเคแล้วน่าจะต้องเอา เคเข้าไปใกล้กว่านี้นะครับ เคจับเรือแล้ว เราจะได้โอเคWASD to move เราต้องไปหาแสงใช่ไหม นี่นะครับเคเลยเนี่ยเป็นเค ว่าอาจจะแปลได้ไม่ถูกแล้วก็แปลไม่ทันนะฮะยังไงก็ถ้าผิดพลาดตอนไหนช่วยคอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นแค่ในขั้นพอได้นะครับ เฮ้ย
Are you alright?
คุณโอเคไหมอ่ะ
Kay!
เค
You're here again.
คุณ อยู่ที่นี่แล้วเหรอ
How do you know who I am?
เธอรู้ได้ไงว่าฉันเป็นใคร
What a silly question.
ฉันคือ
Here, I have a present for you.
นั่นเกี่ยวกับ
Be safe.
อ่านไปหาแล้วนะ มันคือซิลลี่น่าจะแปลว่า เหงาเหงานะอาจจะเป็นคำถามที่แบบซ้ำเติม
Wow.
ก็บอกฉันมีคำตอบให้คุณแล้วก็นี่แล้วก็บอกว่า
I haven't seen a sun in...
ควรอะไรวะให้คุณปลอดภัยนะ
I don't remember.
ฉันไม่เคยเห็นพระอาทิตย์เลยเอ๊ะผมจะแปล
That's better.
ไม่ได้นะฮะผมบอ กว่าฉันจำไม่ได้เลย
Are you ready, Kay?
มันดีแล้วใช่ไหม คุณพร้อมแล้วใช่ไหมเค ผมก็ค่อนข้างจะงงเพราะผมแปลไม่ทันนะครับมัวแต่อธิบาย ก็เลยไม่ได้อ่านซับเลยผม มันบอกว่าโอ๊ยไม่ได้เห็นพระอาทิตย์มานานแล้ว ฉันแทบจำไม่ได้เลยเนี่ย ทีแรกนะครับ
Wow.
โอ้
How did she...
เธอหายไปไหนแล้วล่ะ
Huh.
โอ้
I must be imagining this.
ฉันต้อง
I know who you're looking for.
จินตนาการที่นี่เหรอเนี่ย ฉันรู้ว่าคุณกำลังมองหาใคร
What? Who do you mean?
หมายถึงอะไร
<laughs> Not telling.
ฉันจะไม่บอกมันก็หัวเราะ
This flare belongs with you.
ดวงไฟนี้จะไปด้วยกับคุณ
Now you can use it too. Go on, shoot it.
ตอนนี้คุณสามารถใช้มันได้แล้ว
Shoot it?
ช่วยได้กด Q เราต้องใช้ flare นะฮะ เอาฮะเมื่อกี้มันเกมดับกดผิด
Let's go, let's go. He's waiting for us.
โอเค
Who's waiting for us?
มันบอกว่าไปเลยไปเลยเขารอ ท่านอยู่
This girl is so strange. <laughs>
เคก็บอกว่าเฮ้ยใครรอเราอยู่เหรอเด็กผู้หญิงคนนี้มันแปลกประหลาดมากเลย มันก็งงนะเพราะว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้บอกว่ามีคนรอเราอยู่นะครับ
It's so beautiful.
Chapter 1 Back to Black นะฮะกลับสู่ความมืด
It reminds me of Venice.
มันสวยมากเลย อ่านไม่ทัน มันกับฉันอาจจะหมายถึงความชนะลาการ vanish แปลว่าขาวใสสะอาดนะฮะ ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะแปลว่า
You're so slow. Come on.
เธอช้ามากเลย มาเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งก็บังคับ cursor ไม่ค่อยดี เป็นเมืองที่น้ำท่วมเลยนะ
Let's play hide and seek. You're it.
เล่นซ่อนหากัน
I'm gonna get you!
Never.
ฉันจะหาคุณ
<laughs>
อะไร อากันเกตอยู่เหรอคุณต้องตามหาฉัน โอเคแล้วยิง flare ไม่มาหาไอ้นั่นนะฮะ
Huh. Now I know the flare can't go through walls.
มันน่าอยู่ข้างหลัง flare ทะลุกำแพงไม่ได้หรอก มันบอกเรานะยังไงเจอ แล้ว
You got me.
เจอฉันแล้วใช่ไหม ฮ่าฮ่าตลกจังเลยสุด
This isn't fair. You can fly and be invisible.
Oh no,
มันไม่ นั่นมันไม่ใช่
not now.
คุณสามารถบินแบบกู แปลไม่ทัน
I'll make her leave you alone.
Wait!
มันบอ กว่าฉันคงต้องให้เธออยู่คนเดียวแล้ว
I don't leave you here.
มันก็บอกว่าเราด้วย เอาผู้หญิงก็ร้องเฮ้ยอะไรโอ้
Girl? Oh.
เวรแล้วไงมืดแล้ว
What happened to the weather?
เกิดอะไรขึ้นกับอากาศเนี่ย เราต้องใช้ flare เพื่อทำหาสาวน้อยคนนั้นนะครับ โอเค ไปกันต่อ ถ้าฟังผมแปลไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะฮะ อุ้ยนี่จะสะดุ้ง แค่
Worthless piece of shit.
เธอมันไม่ต่างจากเศษ สวะ
No idea what you're doing, do you? As usual.
คุณไม่ความคิดว่าคุณทำอะไรแล้วตามปกติก็คือแบบปกติ มันก็ไม่รู้ทำยังไงอยู่แล้วอ่ะเธอรู้ชื่อฉันได้ไง
She knows my name. Did you do something to the girl?
เธอทำ บางอย่างกับผู้หญิงนั่นเหรอ
She is as fake as you are, so I ate her alive.
เธอหลอกผู้หญิงคนนั้นน่ะหลอกเธอฉันเลยกินเธอทั้งเป็นไงล่ะก็คืออันนี้มันบอกมันกินผู้หญิงคนนั้นไปแล้วนะ อุ้ยไม่มึงก็หลอกกู เอายิง flare โอ้กูตกน้ำแล้ว การชี้ขึ้นนี่การชี้ งงนี่ครับผมมัน งง
It's so dark again. That monster said such terrible things.
มันมืดอีก แล้วอ่ะ ปีศาจตัวเมื่อกี้อ่ะ
What the hell?
มันพูดสิ่งที่ไม่ดีเลยเกิดอะไรขึ้น
Why? This has got to be a dream, right?
ทำไม ฉันนี่มันคงเป็นแค่ฝันนะ เป็นแค่ฝันใช่ไหม นี่ไงเราเจอแล้ว
Ah! What are those things? There's something trapped in there.
ผมมันให้กดอะไรวะ
It shines like the girl. Could she still be alive?
ผู้หญิง เธอยังมีชีวิตอยู่ กด E to clear อ๋อเก็บความมืดนะครับกด E โอ้โอ้โอ้แฟนตาซี
That's... Is that me?
นั่นคือฉันหรือเปล่านะ เชื่อมต่อ กดให้กดอะไรเนี่ย ผมไม่รู้ให้กดอะไรผมงงโฟกัสอ๋อถ้าให้เราเลือกโฟกัสมา คือไอ้ตัวนั้นมันดูดความสว่างจากเราไปนะ
What did you do?
อ๋อ เราปล่อยพลังใส่มัน นายทำอะไร
I didn't do anything!
ฉันทำอะไรไม่ได้ เลย
Leave me alone!
ปล่อยฉันไว้ที่นี่คนเดียวเถอะ
Exactly. You didn't do anything.
ใช่เธอทำอะไรไม่ได้เลย
You never do.
และเธอไม่เคยทำ
That's not true!
มันไม่จริง
I'm trying!
ฉันกำลังพยายาม อยู่
Stop being so cruel!
อย่าให้น่ากลัว
That hurts
ยิงตัวครูแปลว่าอะไรวะ มันเจ็บมากๆที่เราน่าต้องผ่านไปนะ นั่นจะต้องไปขึ้นเรือ
Stop looking at me. Get the light away, it burns.
อย่ามองที่ ฉัน
No, you're in my way. I need to find more light.
ยังไงนี่ บอกว่าอ๋อคุณจะไม่โดดเดี่ยวแต่ว่าคนคนนั้นมันต้องการแสงมากกว่านี้นะครับ แล้วขึ้นยังไงนี่ แล้วขึ้นเรือยังไงนี่ผมงงกับการ control เกมนี้มาก เราน่าจะต้องไปหาแสงเพิ่มนะครับ
You are worthless.
คือมันอ่อนแอเกินไปโอเคแปลว่าเราต้องไปหาแสง โอเคเราไปตรงนี้นะฮะน่าจะใช่ อ๋อต้องขึ้นฝั่งแล้วเหรอ โอเคครับ
Those handprints. Are they the girls? Maybe she's still alive.
ไม่ได้อ่าน
Ah!
โอ้เจอ อะไร
I knew you would come back.
ฉันรู้ว่าเธอจะกลับมา
Come a little closer,
เข้ามาใกล้นี้ สิ
so I can see you better.
ฉันได้เห็นเธอชัดขึ้นโอ้ โหน่ากลัว
No thanks.
ไม่เป็นไร <laughs> โดนแตง
She seems dangerous.
เธอดูน่ากลัวมาก เลย
I'll look somewhere else.
ฉันควรจะหาที่อื่น นี่คืออะไรนี่
Huh.
Messenger I hope someone find my letter ฉันหวังว่าบางคนจะพบกับจดหมายของฉันนะ ถนนนี้เคยเป็นถนนที่เงียบและสวยงามนะครับ แต่ตอนนี้ มันไม่สามารถอธิบายได้แล้ว Hardly recognize คือไม่สามารถแบบ จะอ้างถึงเป็นอย่างนั้นได้แล้ว ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น อาจจะเป็น บันทึกของ ผมเดานะอันนี้เป็นของนางเอกก่อนที่มันจะเข้าสู่โลกมืดนะโอเคเราปล่อยไป
Girl? Hello? Are you out there?
อยู่ที่นี่ไหมก็คือมันถามถึงเด็กผู้หญิงคนเมื่อกี้นะ ผมคงไม่ต้องแปลทุกประโยคหรอกนะ โอ้อะไรนี่ วิ่งก็ไม่ได้ มันหายไปข้างล่าง
Where am I?
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
The city looks so real.
ทำไมที่นี่มันดูสมจริงยัง อีเครื่องหมายนี้คืออะไร มันมาแล้วมันมาแล้วเร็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 ว โอ้ยเกือบเกือบเกือบระทึกเลยกู โฮส ผมกดแล้วมันไม่เห็นได้เลยวะ อีเครื่องหมายอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อชิป อ๋อ คุณนึกว่าไอ้นี่ <laughs> แอโรอัพ เราต้องรอมันอ้อมมาข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวมึงรีบไปโอ้ยังไม่ทันไอ้หนู เร็ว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 โอ้โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วโอเคนะฮะไปไหนต่อนะ ไม่ไกลจัง
I was looking for a girl and instead I found a boy. <laughs>
โอ้เมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่าน
More of those. I know what to do.
เจ็บเจ็บเจ็บ กด E แล้วนะอ๋อกดผิดกด Q เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านนะก็ไม่ได้แปล <laughs> ไม่เป็นไรแล้วกันอาจจะไม่สำคัญละมั้ง โอเคเราเปิด อ๋อต้องทำให้มันสว่างโอเค ตอนนี้ก็สว่างไปแล้วหนึ่งจุด
It's beautiful.
มันสวยมากเลย มีปลาด้วย ไปไหนต่อวะ หรือว่าไปตรงที่เรามาเมื่อกี้นะฮะใส่ หน้า แล้วต้องทำให้ทุกอย่างมันสว่างไสวนะจากการคาดเดา ของผมนะ เราไปข้างหน้าต่อ
Girl?
เด็กหญิง
Huh.
ตรงนี้น่าจะขึ้นได้นะ ต้องการเรือหรือเปล่าวะ จะไปยังไงเนี่ย ว่ายน้ำเหรอจ๊ะ บอกว่าผมหลงแมปอ่ะผมหลงแมปสนุกเลย นี่โอ้ย นี่เป็นฉากมืดอ่ะทุกคน นี่เปิดไม่ได้ด้วยต้องลงน้ำคนเดียว ดำน้ำไม่ได้นะเกมนี้ต้องแบบเดินบนฝั่งอย่างเดียว แล้วก็ว่ายได้แค่ผิวน้ำ ผมว่าผมมาไกลแล้ว ไม่ต้องขับเรือไปหาผู้หญิงคนเมื่อกี้นะเพราะมันบอกเกิร์ลเกิร์ลอยู่ ก็เห็นแสงโคตรไกล โอ้ยกลับ อุ๊ยอุ๊ยมันมา จบแล้วชีวิต อร่อยไหมล่ะ วัดวันเนี้ย
Calm down. Calm down.
ใจเย็นใจเย็น
Try again.
ลองอีกครั้ง ว่าเรากลับไปที่เดิมนะเพราะมันหาถึงเด็กผู้หญิงใช่ไหมเกิร์ลเกิร์ลผมว่าน่าจะให้เรากลับที่เดิม แล้วมายังไงวะเนี่ยอ๋อทางนู้น แต่ไอ้ตัวเมื่อกี้มันน่าจะหายไปแล้วเพราะตรงนี้มันสว่างแล้ว มันกดชิปไม่ได้นะโคตรสบายใจเลยผู้หญิงคนนี้ ไปทางไหนวะจำไม่ได้นะครับ ทางนี้หรือเปล่าใช่ใช่ แล้วก็ไปเอาเรือแล้วก็ไปดูเด็กผู้หญิงที่เราช่วยกันนะครับว่ามัน แสงสว่างที่เขาเนี่ยมันพอหรือยัง เรือเรือเรือ อ๋อมืดอีกแล้วเหรอ Why อ๋อมันอยู่คนละโซนกันนะฮะ แล้ว where did my boat วะ เออ my boat นั้นอยู่ตรงนี้นะครับเรือเรา โอเคเราน่าจะใกล้ถึงเรือของเราแล้วนะฮะเรือเรือเรือ อะไรนี่ มีบาสเกตบอลด้วย เรืออยู่ไหนนะเรือ นี่บอกว่า อ๋อเรือหายไปแล้วนะฮะ อย่างนี้ก็สวยสิ ไปยังไงวะเนี่ย ผมเกี่ยวไอ้ตัวนั้นอะอย่างเดียวเลย คือ ถ้าเมื่อกี้น่าจะถูกแล้วนะจากการเดาเพราะว่า มันปิดทางเราไปแล้วนะ ทีนี้ว่าเราต้องผจญภัยกับไอ้สัตว์ประหลาดเวรนั้นอีกแล้วนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยชอบเลยสัตว์ประหลาดตัวนั้นโคตรน่ากลัวเลย เดี๋ยวเป็นว่าตรงนี้สว่างอยู่นะ เฮ้ยตรงนั้นมีแสงใช่ไหม เป็นไปได้เป็นไปได้ ท่านก็เข้าไปข้างหลังนะครับดูจากสภาพ คำถามคือเข้าทางไหนเฮ้ย ผมเป็นโรคกลัวน้ำเลย <laughs> ต้องหาทางนะครับ ต้องหาทางไปนะครับ หาทางไปกัน ไปกิ้งเฮ้ยมืดแล้วอ่ะ ขึ้นเลย จะไปไหนวะเนี่ย ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะแล้วเราก็ คือตอนนี้ผมไม่รู้ทางเลยเว้ยคือแบบ มันบรอดซะขนาดนี้เนี่ย โอเคแล้วเราปีนได้ไหมเนี่ย ต้องโอ้โหใกล้จัง Full HD ต้องรอเธอจะไหวโอ้โห Hello ไปไกลหน่อยสิ เธอไปแล้วนะฮะ โอ้มันสุดที่ตรงนู้นนะฮะเราต้องรอมันว่ายจนมุมนี้เนี่ย อะไรเธอเนี่ย ยิงให้ดู ไปไปไป ไปชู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  โอเคเธอพากำลังไปนะครับ ลุงอย่ารีบโดดลงเลยนะ โอเคโดดโดด เร็ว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  โอ้โอ้โอ้เสียวเสียวหลังเลยนี่ เสียวตูดเลยนี่ โอเคครับขึ้น ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเคเรามาผมจะถึง safe zone 2แล้วผมจะหยุด EP 1ไว้ตรงนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็20นาทีแล้วนะครับ ถ้าต่อมาน่าจะดูพอดีนะ ไปไหนต่อวะ ใช่ ตรงนี้แหละ อ๋อ น้ำหายจากอาหุยได้ไงตกน้ำ เฮ้ยคงไม่มีตัวนั้นหรอกนะผมเดานะ ใช่ไหมเราต้องมาตรงนี้ไหม อ้าวไม่ใช่เหรอ มันแค่เป็นเบาะแสเฉยๆ แล้วก็พายมาตั้งนานโอเคเราจะหาทางไปนะครับ ปีนได้ไหมนี่ปีนไม่ได้ด้วยนะฮะ ต้องตรงไหนนะ อุ๊ยมันมาเหรอ อย่านะ อย่านะ งงครับตอนนี้งงเลยนะฮะ อ๋อ นาทีเอ้ย บางทีเราก็ไม่เห็นอะไรใกล้ๆนะ <laughs> ก็งงไป อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกรีบรีบเลย เธอนะเธอรีบรีบเลย ไปไหนต่อวะ ผมรู้สึกผมจะหลงแล้วตอนนี้ ใช่ผมหลงเลย หลงสุดๆเลยเนี่ย แล้วเราเดินผิดทางอาจจะขึ้นต้องขึ้นไปอีกนะ ตรงนี้มันอาจจะมีทาง เข้าแล้วเราก็
What's a seagull doing here? Cute.
นกนางนวลทำอะไรที่เนี่ยน่ารักมากเลยนกนางนวลไหนวะอาจจะเป็นความใบ้ก็ได้นะ ผมลงแล้วที่สำคัญว่ามันขึ้นไม่ได้เว้ย ดังนั้นมีทางเดียวที่เราจะไปได้ อ๋อแป๊บนึงเมื่อกี้มีให้กดโชว์อะไรทุกอย่าง ตรงไหนวะ นี่ไงนี่ไง
Huh. Sure.
รู้ว่ามันเป็น achievement หรือเป็นอะไรนะแต่ว่าบอกตามตรงนะ ไปทางไหนวะ โอเคผมว่าผมอะผิดทางเว้ย เพราะว่าทีแรกอะ น่าจะไปถูกแล้วนะตรงนู้นอะ มันก็สุดเลยใช่ไหมมันก็เหลือทางเดียวเว้ยคือตรงนี้ เราต้องรีบนะฮะ เร็ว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 ช้าจังเลย โอเคเราไปต่อนะครับ ไปต่อกัน จากที่เรางงมาหลายรอบการนี้ไม่งงมาก โอ้โหยังอยู่เลย โอเคลง ไปตรงนี้นะฮะผมว่าน่าจะมีทางอื่นเราต้องดูนะฮะ ว่าน้ำมันขึ้นนี่ว่ะ เร็วๆดีหนู มีไฟให้ดู โอเคไป เร็ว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 ตายตายตาย สวยเลย อร่อยอีกหนึ่งมือนะครับ
Calm down. Calm down.
โอเควันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับเพราะผมเหนื่อยแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ ลูกชิ้นลวก Studio Production อะไรทุกอย่าง ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับ Sea of Solitude นะฮะเจอกันใหม่ใน part ที่2นะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ